เกลือจ่า
ไม่ออก
ท้ายใบที่3โอ้โห1 2 3 4 4
โอ้โห สี่ใบ
ちょっと突然人の口に熱々のご飯を押し込むなんてどういうことよ。
โอเคครับก็สวัสดีต้อนรับท่านนะสำหรับเกม Princess Connect ครับซึ่งวันนี้มาสุ่มอะไรกันต่อครับ
เดี๋ยวจะสุ่มแคล แคลร่าง Princess นะผมเป็น limited ตัวละคร limited
ครับผมอันนี้แขกเชิญบ้างนะครับ
ใช่
อันนี้ผมก่อน
ไอเราไปดูที่ตัวละครกันก่อนเลยเจอสุ่ม
มันเยอะแล้ว ครับ โอเค รู้สึกจะสุ่มยากก็เปล่าครับ โอ้อันนี้ damage เวท ก็อยู่ที่200,000กว่าเลย
เป็นทำ damage เวทสูงเลย
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ เวท ก็10,000กว่า
นี่เป็นสเกล
ใช่ครับ นี่พื้นฟู HP ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี
โอเคถือว่าเป็นตัวละครระดับ S เลย rank S เลยตัวนี้ตัวแบบ
ใช่ครับ
ตัว rare เลย
ตัวแรงเลยครับ
เพชรวันนี้ก็เราถลุงไปกับโคโคโรรอบที่แล้วสักเกลี้ยงเลยนี่คือเก็บมาได้สัก
เช็ค
พอสุ่มได้อะ
ใช่ครับเก็บสักพอสมได้อยู่ครับ
โอกาสก็เยอะกว่า50นิดนึงนะประมาณ
ใช่ครับ
โอเคมาเสี่ยงโชคกัน
โอเค
เกลือก็เกลือวะ มีโอกาสเกลือสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ เอายัง
เอาเลย
โอเคไป
อ๋อมีติดมา
อ๋อตัวซ้ำครับ
ถือว่าเป็นโชคดีลางดีลางดี
เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเอาเลยเหรอ
โอ้ โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอพี่
เอ้ย ดูว่ารอบนี้จะโชคดีว่ะแต่ก็ไม่แน่ลุ้นก่อน
เฮ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ
ไปทีละใบ ถ้าได้เลยนี่คลิปโคตรสั้นเลยนะครับ
ใช่ครับคลิปสั้นมากนะครับ เป็น
เอ้ย
เอา
โอ้โหไม่ใช่แต่ก็เป็นตัว
โอ้โหไม่ใช่
limited เหมือนกันเป็นยุยตัวนี้ผมก็ตามหาเหมือนกันโอเคโอเค
ใช่ครับ
ถือว่าใช้ได้อยู่
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้ตัว limited เหมือนกันนะผมเป็นยุย
โอเค
Princess ร่าง Princess เหมือนกัน
ใช่ครับโอเครู้ต่อไปครับ
ปอย โอ้โอเคถึงเกลือก็ไม่เสียใจละ
โอเคเกียร์จ้า เอาละไม่ เกลือจ้า โอเคต่อกันนะ
ไป
เอ้ยเกลืออีกแล้ว อ๋อนี่ตัวซ้ำ
ซ้ำก็โอเคอยู่
เอาละไป
เฮ้ยมาอีกแล้ว
มีกระโดดครับ ตัวที
โอ้รอบนี้คุ้ม่
9
ตามหาหนึ่งแต่ได้สองเลยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็น
เฮ้ยพิเศษ ใช้แน่ใช้แล้วใช้แล้วโอ้ได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วโอ้โหกี่รอบครับเนี่ย
สักห้ารอบอะถ้าผมจำไม่ผิดห้าหกรอบ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าใช้ได้ใช้ได้
เอ้ยใช้ได้อยู่
โอ้โอเค รอบนี้คุยรู้เรื่อง
โอเคอันนี้คุณรู้เรื่องหน่อยนะครับ
ไปดูผลงานเรากัน
ผมใช้ไป กี่รอบเนี่ยอยู่ที่6 รอบ
เหลือหมื่นกว่า
เหลือประมาณ 12,000 นี่แหละ
ก็ลดจากเดิมที่เราสุ่มโคโคโรไปนิดนึงถือว่าไม่ขาดทุนเอารอบนี้
ใช่ครับ
ไม่เกลือแล้วก็ไม่ได้ใช้เพชรเยอะมากเลย ใช้ไปนิดเดียวก็ได้เลยครับผม
ใช่ครับ
โอเคเราไปดูส่วนของนี่ยุย Princess อ๋ออยู่ข้างกันเลย
นี่ข้างกันเลยครับ นั้นดูยุยพิซซ่ก่อนกัน นี่ครับ
นี่สุ่มหนึ่งได้ถึงสองครับผมโชคดีจัดตัว
ตัวนี้
limited ทั้งคู่
ใช่ครับ นี่คือยุยพิเศษนะครับ ส่วนอีก
นี่ครับผม
คนนึงก็แคลคือนางเอกของคลิปนี้เลยนี่
แคลนะครับผม ไอเราก็ได้กันไปแล้วโอเคต่อไปก็ต้องเป็น ID ของ เจ้าของช่องแล้วล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปที่ไอดีผมกันเลยครับไป โอเคครับก็ตอนนี้อยู่กับบัญชีผมแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวสุ่มเลยไหมครับ
อะไรดูซิว่าจะเป็นอาถรรพ์ของคนที่สุ่มทีหลังหรือเปล่าเหมือนรอบที่แล้ว
ใช่ ใช่ครับอุ้ย
เพชรก็มีพอๆกัน20,000กว่า
ใช่ครับ
ๆเยอะของผมหน่อยหนึ่ง
เกลือจ้าอุ้ย
โอ้โห ไม่ออก อ๋อมีอันนี้
มีตัวซ้ำ
ได้ไปอัพดาวไป
แล้วก็อุ้ย
โอ้
มีตัวซ้ำ
ตัวซ้ำมาก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าพอได้อยู่ตัวซ้ำ
อุ้ย เอ้ย
อ้าวมาเฉย
อี มาเฉยเลย
ถ้าออกนี่คลิปนี้จะโคตรสั้นเลยนะ
1 2 3 4 5 6 6ใบ
สองใบ
เอ้ย2ใบ
มีสองใบเลย
1 2 3
ถ้าเป็นตัวใหม่ทั้งคู่ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ
4 5 6 เป็น
เอ้ยมีโอกาสมีโอกาส
โอ้โห
โอ้มีรู้จักไปครับ นี่เป็นฮิโย
ฮิโรริ ฮิโรริ Princess ครับ
Princess นะผม
เป็น
ตัว Princess มันก็ถือว่าโอเค อันนี้ไม่ Princess
นี่เลย ตัว
โอเคเป็นดินอน
นินอน
อันนี้เป็นธรรมดา เป็น3ดาวธรรมดา
ใช่ครับ
แต่ก็มี Princess มี limited มาตัวหนึ่งถือว่าโอเคอยู่
โอเคโยลุย โอเคเจือจ้า
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็คุ้มละได้ limited มา1ตัว
ลุย13,000ลุย
ตัว Princess
ตัวซ้ำครับ
ไม่เป็นไรครับเอาไปรับดาวได้
ลุย อ๋อได้ตัวนี้ที่ไม่ทำดูไม่ทันนะเมื่อกี้
ตัวซ้ำ
อ๋อตัวซ้ำ
รู้สึกตัวซ้ำออกบ่อยเหมือนกันแหละ
อ้าว
อ้าวมาแล้ว
มีโหลดมีโหลด ตัวใบที่5 1 2 3 4
ก็
เป็น
เอ้ยมีโอกาส Princess โอ้โห
ยูริพิเศษ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
อยู่ด้วยกัน
เดียวกันกับที่ผมเคยได้ ไม่เป็นไร
ลุยเอา
ไม่ได้แคลก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าได้ตัว Princess มาถึง2ตัวเลย
ไม่ได้ขาดทุน ใช่ครับ ลุย
ไม่ออก
ตัวซ้ำครับ ลุย
หรือว่าอาถรรพ์คนที่2จะมีอยู่จริง
ใช่ครับ เหลือ 4,000
โอ้โหไม่ออก
ตัวซ้ำ อ้าว เอ้ย
เอ้าโอ้มาตอนท้ายๆ
ท้ายใบที่3โอ้โห1 2 3 4 4
โอ้โห สี่ใบ เชี่ย เกิดมามึงเคยเห็น
เมกาเคล
เกิดมามึงเคยเห็น
ตัวซ้ำครับ
ซ้ำ
ซ้
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นโอ้โห4ใบ มีใครให้เยอะกว่านี้ไหม
ว้าวำเมกะเคลกันเลยทีเดียว
เอ้ยใช้แน่
เอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
โอ้ยคือเกือบหมดเลย นะครับ
โอ้โหตรงนี้ต้องอยู่ไฮไลท์แน่นอนนะต้องอยู่ไฮไลท์ของคลิปเราแน่นอน
ใช่ครับ
4ใบบ้าไปแล้วเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
เมกาเคล
มากสุด มากสุดที่เคยเห็นก็แค่3ใบนะครับผม
ใช่ครับ
นี่เล่น4ใบเลย โอ้โห
เยอะ
นึกว่าคลิปถึงจะเป็นคลิปสั้นๆน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับผม มีของแจ็คพอตมาให้ดูจนได้
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนท้ายกันครับ
โอเคครับก็ตอนนี้ ก็ได้ทำการตั้งปกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแล้วก็ไปดูความสวยงามกันเลยนี่คือผลผลิตของวันนี้นะครับผมที่เราได้กันแต่ว่าผมได้แค่2ตัวนะ
ใช่ครับ ครับ อันนี้คือฮิวริครับ
ใช่ของเจ้าของช่องนี้โชคดีโคตรๆครับผมแจ็คพอตแตก
ใช่ครับ
แจ็คพอตแตกเลย
อันนี้คือยุย
ในแล้วก็ยุย
พิเศษ
ปรินเซส
นะครับ โอ้เหลือ1,200เลยทีเดียวนะครับ
นี่ สวยงามเลยแต่ได้3ตัวถือว่าก็คุ้มแหละ
ครับ ต่อไปนางเอกของคลิปนี้คือ
ไอ้เลยแคล่
นี แคล
เป็นแคลปรินเซสนะผม
ครับ
โอเคจบคลิปได้อย่าง happy ending ไม่มีใครเกลือ
ครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีมาคุณไปตากันเดียวทีนี้ขอลาไปก่อนครับ bye